ณัฐพงษ์ณัฐพงษ์รักไทย นะครับ มานั่งข้างในมานั่งด้วยกันก็ได้ เอ่อเอ่อขยับมานี่ที่จะสั่งมานั่งนี่แล้วก็ให้ท่านผอ.เบิร์ตมานั่ง ที่ ให้เกียรติมา ร่วม กิจกรรมนะครับ ท่าน คณะศึกษานิเทศท่านผู้อำนวยการผู้อำนวยการกลุ่มนะครับผู้อำนวยการกลุ่มซึ่งมีกลุ่มแผน กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษากลุ่มอำนวยการ แล้วก็ท่านศึกษานิเทศดรวชิรธรที่มาอำนวยความสะดวกที่เคารพทุกท่านครับ ท่านก่อวิทย์มาแขกใช่ไหม
อย่าง
นั่งอยู่ข้างหลังครับครับสวัสดีครับพี่
นี้เดี๋ยวเวลา ว่าจะบ่ปิดแล้วเนาะ ผู้ดูการโรงเรียนไฟเวิร์กเขาปิดให้เราเรียน
ครับ
ง่าย
เอ่อ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.วีรศักดิ์มากนอก ในฐานะ เจ้าภาพ เจ้าของสถานที่ แล้วก็ท่านรอง รองอะไรนะ ณัฐพงษ์ดีวงศาไหนรองณัฐพงษ์ เอาโอเคครับท่านรองณัฐพงษ์ดีวงศา
ดูข้างหลังเดี๋ยวดูข้างหน้า
วันนี้ พวกเรามา เยี่ยมท่านนะครับมาเยี่ยมท่านมา
อย่างวะ
ให้กำลังใจท่าน มาชื่นชมยินดี
เอามันเหลือเลย
กับ
เหลือกินด้วยมันกิน
ครอบครัว ปากสวยพิทยาคม ในวันนี้ เข้าใจว่าไม่แน่นะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนหลายท่านอาจจะไม่เคยมา ไหนใครยังไม่เคยมาที่นี่เลยครับยกมือ อ่าก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ผอ.เขตก็รู้สึกจะมาอยู่สองครั้งหรือไงนี่ สองครั้ง นะครับ แต่ก็ผ่านเป็นประจำเข้าไปโรงเรียนอื่นก็ต้องผ่าน คราวนี้พอผ่านก็อยากจะให้ ให้ ท่านผอ.วิรศักดิ์ กับรอง ณัฐพงษ์นะ ป้ายทางเข้ามาเล็กไป ป้ายคือป้ายโรงเรียนน่ะ ถ้าทำได้อย่างนี้สมมติถ้าทำได้นะ ทำป้ายใหญ่ๆเหมือนป้าย ป้ายใหญ่ๆจะบอกว่าเหมือนป้ายไหนดี ถ้าจะบอกว่าเหมือนป้ายเขต ถ้าจะบอกว่าเหมือนป้ายเขต คือคือทำอยู่ตรงนั้นนะท่านผอ.ทำติดถนนนะ ทำติดถนนแต่ว่า เมื่อกี้ผอ.เขตตอนเข้ามา มันมีป้ายอยู่เต็มแต่ มันมีป้ายเล็กอยู่สองป้าย ป้ายป้ายที่เป็นของทางหลวงเนี่ยมันมีด้านเดียว ต้องขับรถมาด้านนั้นถึงเห็น สลิปป้ายนี่ก็อยู่อยู่ข้างในเนาะแต่ก็ยังเป็นป้ายเล็ก แต่ถ้าเป็นป้ายใหญ่ตั้งเทอเลอร์เลยตรงนี้นะ แต่เวลาทำก็จะต้องทำขยับเข้ามาจากเขตทางหลวง เช่นอาจจะทำอยู่ใต้ เสาไฟฟ้าสมมติอย่างเงี้ยนะ ทำอยู่ใต้แนวเสาให้คือให้มันตรงเสาไฟฟ้าพอดี เวลาเขาขยายถนนมามันก็จะ ไม่ต้องมา รื้อป้ายโรงเรียน แต่ก็ต้องหารือทางกรมทางหลวง ถ้าสมมติว่าท่านจะทำ หารือกรมทางหลวงว่าท่านจะทำป้ายโรงเรียนอยู่ตรงนี้มี ต้องขออนุญาตไหม ถ้าเขาบอกว่าขออนุญาตก็ทำเรื่องขออนุญาตถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องขอก็ เชิญชวน กรรมการสถานศึกษา พ่อแม่ผู้ปกครองก็ทำได้เลย น่าจะลงทุนสัก ถ้าจะให้สวยก็หลักแสนนะ หลักแสนนะครับ ถามว่าป้ายมีความสำคัญไหม ป้ายมันก็ เออ มันก็เป็นหน้าเป็นตาบางทีเห็นป้ายมันก็เหมือนหน้าตานั่นแหละ สำนักงานเขตทำไมผอ.เขตถึงทำป้ายที่พวกเราเห็นอยู่เนี่ย ไม่รู้พวกเราเคยเห็นตอนกลางคืนไหม ไหนใครยังไม่เคยเห็นป้ายสำนักงานเขตตอนกลางคืนเลย ยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมอ่า
โอ้มาหาตัว
เพราะฉะนั้น
อ๋ออยู่แต่บ้านเนาะ
ขับรถผ่านหน้าเขตตอน
ท่องราตรีทุกคืน
ค่ำๆสักวันนะ
มาหาตัวผมเนี่ย ท่องราตรี
ขับรถผ่านหน้าเขตค่ำๆสักวัน
ไปดูเลยครับ
จะ
เป็นทำท่าสิครับ
เห็นป้าย
เป็นไปเที่ยวสาวอย่างนี้
ที่มีแสงเรืองออกจากตัวหนังสือทุกตัว ตัวหนังสือทุกตัวนั้นจะมีแสงอยู่ในตัวเอง พอเขตไปเอาตัวอย่างมาจากไหน ก็ตัวอย่างร้านค้าทั่วไปมีเยอะแยะ แต่ภาคราชการมักจะไม่ค่อยทำแต่ผอ.เขตชอบภาคเอกชนเขาทำป้าย มีความรู้สึกว่ามันเป็นป้ายมีชีวิต หมายความว่าไงป้ายมีชีวิต คือตอนเย็นเวลาค่ำมืดเขาก็มีแสงในตนเอง มีแสงทุกตัว พอสว่างมามันก็ดับของมันเองอันนี้ก็ตั้งระบบอัตโนมัติ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ใช้แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงติดไว้
ใช้ใส่เรือ
บน โรงรถ บนที่จอดรถอยู่ข้างๆไง
เป็นใส่ ไม่ได้ทำตัวอักษรลอย
บุษบกประดิษฐานหลวงพ่อพระไสย
ตัวอักษรลอย
แต่เราจะมองไม่เห็นเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์จะวางจะวางราบอยู่กับ
ใส่โดด
สังกะสีหลังคานะครับ เพราะฉะนั้นแสงนั้นก็จะมาเก็บไว้ ที่ เขาเรียกอะไร ภาษาเขาอะไรก็คือที่เก็บ พลังงานนะ เสร็จแล้วพอค่ำมามันก็จะ ตัดของระบบอัตโนมัติตัดเองก็จะต่อไฟเข้าไปที่ ที่หลอดไฟที่อยู่ในตัวหนังสือ ตอนนี้ก็ยังมี รู้สึกสับล่างนี่ไม่หันอากาศไม่ติดไม่ติดมานานแล้ว จะให้ช่างเขามาดู ส่วนก็มีบางตัวที่เข้าใจว่าหลอดไฟข้างในมันอาจจะชำรุดเล็กน้อยมันจะทำให้ไม่ไม่สว่างเต็มตัวก็มี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ย เขาจะมีแสงเปล่งออกมาในตนเองเพราะเขียนถ้าเทียบใส่กับนักเรียนก็คือ ตัวหนังสือนี่เหมือนเด็กนักเรียนทุกคน ที่มีพลังในตนเองพร้อมที่จะเรียนรู้ ไม่เป็นป้ายที่ตายแล้ว
ก็ยังไม่ได้เซ็นชื่อ
สังเกตป้ายโรงเรียนบางโลงนะ พอเขียนผ่านไปนี่เห็นตัวหนังสือหล่นยังไม่ติดคืนก็มีอย่างนี้นะครับ เรียกว่าป้ายที่ตายแล้ว แต่ถ้าป้ายที่มีแสงสว่างนี่มันดูมีชีวิตชีวา แต่ว่าอาจจะต้องต้องใช้ตังค์ ต้อง ระดมทุน สักหน่อยนะครับถึงจะมี เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผอ.วีรศักดิ์ คิดอยากจะทำป้ายใหม่ <laughs> ก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วย ครับเอาเรื่องที่หนึ่งที่มาเห็นวันนี้มาเห็นแล้วอันนี้ก็ให้คำติชมนะครับให้คำติชมและก็ชื่นชื่นใจให้กำลังใจ เรื่องที่สองพอมาเห็นแล้วก็อยากจะบอก ถ้าเห็นที่ที่มันยังไม่ถูกต้องก็อยากจะบอก พอเขตจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พอเขตสังเกตเห็นว่าตั้งโต๊ะหมู่บูชาไม่ถูก อ่าสังเกตไหมว่าโต๊ะหมู่บูชาถ้ามองไปเนี่ยจะเป็นขั้นบันได ตรงโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยจะเป็นขั้นบันได ถ้าวางแล้วเป็นขั้นบันไดถือว่าไม่ถูก ถือว่าไม่ถูก อ่า ดรดล ดรดลมาจัดใหม่หน่อยเดี๋ยวพ่อเขียนจะบอก ไม่แน่ใจดรดลจะจัดเป็นหรือเปล่า อ่าอ้าวพ่อเขียนจะบอก เอา อ่า ครับอ่าทีนี้ลงก่อน ตัวที่สองลง ตัวที่สองลง เอาตัวที่สามลง ไม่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 ตัวตรงกลางไม่ต้องตัวที่สามลง ไม่ต้องลงก็ได้หมุนเพียงแต่หมุนอีกด้านหนึ่งเออครับ หมุนอีกด้านหนึ่งครับแบบนั้นแหละ มันมีด้านหน้าด้านหลังอยู่นะปกติเขาจะทำให้เป็นด้านหน้าด้านหลังอยู่นะ อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งที่บอกเดี๋ยวที่บอกว่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวนะ โต๊ะโต๊ะหมู่บูชาทั่วไปเขา เขาเขาจะทำให้เห็นว่า ด้านหน้าด้านหลังเป็นยังไงไหมเห็นไหม ด้านหน้ามันจะมีลายเห็นไหม ด้านหลังมันจะไม่มีลายเห็นไหมอ่ะขึ้นไปวาง โต๊ะหมู่ทั่วไปก็จะเหมือนกันนะครับ มัน เอาวาง เอาตัวที่สองตัวที่สองตัว ตัวอ่าแล้วก็จะมีด้านหน้าด้านหลังเลยนะ ด้านหน้าจะมีลายด้านหลังจะไม่มีลายดรดล โอเคนะ เสร็จแล้วก็เอา ครับเห็นไหม เขาเรียกด้านหน้าเสร็จแล้วตัวนี้ก็วางด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน ถ้าใส่ไม่ถูกก็จะหันด้านหน้ามาเข้าไปด้านหลังออกมาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวางถูกมันจะจะไม่โทษถ้าวางถูกจะเป็นขั้นบันไดเฉพาะตรงกลาง ส่วนด้านข้างจะไม่เป็นขั้นบันได
อ่า ถือเวลาเยอะ
แล้วใครที่ดูเป็น
เดินได้
คือคนที่รู้วิธีตั้ง คนที่รู้วิธีตั้งจะดูเป็น ดูปั๊บรู้เลยว่าผิดนะครับ ดูปั๊บรู้เลยว่าผิด แต่คนที่ดูไม่เป็นก็ไม่รู้หรอก จักวางยังไง นะครับจักวางยังไงพอให้จับใหม่ก็วางไม่ถูกแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างอื่นไม่อธิบายแต่จะอธิบายอีกอีกข้อหนึ่ง โดยปกติเชิงเทียนกับกระถางธูปจะอยู่วางอยู่ชั้นเดียวกัน การจัดโต๊ะบูชาเชิงเทียนกับกระถางธูปจะอยู่ในชั้นเดียวกัน สมมติว่าถ้า เอาไว้ชั้นชั้นล่างสุดเทียนก็จะ อยู่ชั้นล่างสุดเหมือนกันลองลงมาที่ เชิงเทียนกับกระถางธูปจะอยู่ชั้นเดียวกัน นะครับ ส่วนด้านข้าง พอเขียนไม่บอก search ในอินเทอร์เน็ตมีหมดนะครับวิธีการจัดโต๊ะบูชา ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนส่วนหน้าพระพุทธรูปลงมาที่อีกชั้นหนึ่งนั้น จะวางอะไรก็หาดูใน ในเน็ตดูนะ ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ นะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เพราะเขียนไม่ได้ยินบางคนจุดจุดเทียนธูป อ่าขอเรียนเชิญประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยก็เป็นการที่พูดที่ผิด
อ่า
ต้องบอกว่าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตน
อ่า
ตรัย จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแต่เวลาจุดจริงนี่จะจุดเทียนก่อน เวลาปฏิบัติกับเวลาพูดจะไม่เหมือนกันทำไมไม่พูดกับปฏิบัติให้ตรงกันเพราะ ธรรมเนียมเคยพูดว่าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแต่เวลาจุดจริงให้จุดเทียนก่อน นะครับ ถ้าใครบอกว่าจุดเทียนธูปก็ถือว่าพูดผิด
อืม
พูดผิด แม้ว่าแม้ว่าจุดจริงๆก็จะจุดเทียนก่อน คราวนี้
จำไว้เด้อ
สิ่งที่อยากจะพูดกับพวกเราคืออย่างนี้ครับว่า พวกเราเนี่ย
บ่มีโอกาสได้จุด
เป็นผู้นำ แม้ว่าเราจะเป็นผู้นำในระดับรองผอ.โรงเรียนแต่ว่าเราเป็นผู้นำนะ เราเป็นผู้นำ ถ้าคนไม่รู้เขาควรจะถามใครถ้าไม่ถามผู้นำ ถ้าไม่ถามผู้นำ นะครับ เพราะฉะนั้นผู้นำจะต้องรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่าเรื่องเขาเรียกว่าความรู้รอบตัวแล้วกันเป็นความรู้รอบตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะ ก็ วันนี้นะครับ เราจะประชุมพูดคุยกันไปจนถึงเที่ยง แล้วก็ ตอนบ่ายก็ อยากจะเชิญชวนพวกเรา เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ เท่าที่ เท่าที่คิดว่า ตนเองถนัดและชอบ ใครไม่ถนัดใครไม่ชอบก็ตามอัธยาศัยตอนบ่าย จะกลับโรงเรียนไปปฏิบัติราชการต่อก็ไม่เป็นไร แต่ ถ้าใครถนัดและชอบก็เล่นกีฬาต่อเพราะเขตเปิดโอกาสให้ โอกาสเนี่ยเป็นโอกาสที่ เรียกว่าผอ.เขต เป็นผู้นำ ผู้นำจะต้องเปิดโอกาส ในโรงเรียนก็เหมือนกันผอ.โรงเรียนต้องเปิดโอกาส คราวนี้พวกเราไม่ใช่ผอ.โรงเรียนก็คือรองแม้ว่าจะไม่มีอำนาจสูงสุดแต่ แต่ถ้าเรามีแนวคิดเราก็นำเสนอผู้บังคับบัญชา เช่นงานกีฬาที่ผ่านมา งานกีฬาไม่ว่าจะเป็นทั้งกีฬาครูและกีฬานักเรียนผอ.เขตก็พาจัดการที่ผอ.เขตพาจัดคือผอ.เขตเปิดโอกาส ถ้าผอ.เขตไม่พาจัด ก็ปิดโอกาส คนอยากเล่นก็ไม่ได้เล่น แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เล่นตามสมัครใจ ใครไม่อยากเล่นก็ไม่อย่าไปบังคับเขา ไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไร แต่คนที่อยากเล่นมี แต่ถ้าผู้นำบอกไม่ต้องจัดหรอกนั่นแสดงว่า ปิดโอกาส คนที่อยากเล่นก็หมดโอกาสนะครับหมดโอกาส เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เปิดโอกาสให้สำหรับพวก ที่ต้องการที่จะเล่นกีฬา เพื่อ สุขภาพนะครับ เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ ถามว่าเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพในโรงเรียนเนี่ย ถ้าเราจัดเป็นกิจกรรมหนึ่ง ถ้าจัดเป็นกิจกรรมหนึ่ง ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ชอบด้วยระเบียบกฎหมาย เราเล่นกีฬาในโรงเรียนเป็นกิจกรรมต่อเนื่องเหมือนเราจัดแข่งขันกีฬาให้นักเรียนกีฬาสีกีฬาอะไรนะครับกีฬาภายใน แต่ถ้า แต่ถ้าอันนี้พูดเฉยๆนะ แต่ถ้าไปเล่นกอล์ฟที่สนาม ถือว่า เอาเวลาราชการ ไปเล่นกอล์ฟ เพราะการไปเล่นกอล์ฟนั้นไม่ใช่งานราชการ ผอ.เขตจึงไม่เล่นกอล์ฟในเวลาราชการ ไม่มีการออกไปเล่นกอล์ฟในเวลาราชการถ้าจะเล่นก็เลิกงานแล้วไปไหนกอล์ฟ ส่วนจะไปลงสนามนี่ผอ.เขตไม่มีเวลาไปหรอกไม่ใช่ไม่มีเวลาคือเวลาราชการก็สี่โมงครึ่งแล้วไปเล่นที่สนามก็ไม่ได้เดินแต่ใครจะไปเล่นผอ.เขตก็ไม่ได้ตำหนิเขานะแต่ว่าจิตสำนึกมันมี จิตสำนึกของข้าราชการมีว่าอย่าเอาเวลาราชการไปเดินแค่นั้นเอง นะครับเพราะเราเป็นครูแต่ถ้าเล่นอยู่ในโรงเรียนเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่เรากำหนดกันได้ เหมือนเราพาเด็กนักเรียนเล่นกีฬานั่นแหละ แต่ถ้าสมมติว่าสำนักงานเขตจะจัด แล้วก็จัดตีกอล์ฟ โดยชอบด้วยระเบียบกฎหมายคือได้รับคำสั่งอนุญาตให้จัดก็ถือว่าจัดถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกับเราพานักเรียนไปแข่งขันกีฬาที่อื่นนั่นแหละก็ขออนุญาตไปก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถูกต้องตามระเบียบ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เชิญชวน ถ้าสะดวกนะถ้าถนัดนะไม่ถนัดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ การเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ สุขภาพร่างกายผอ.เขตมีคาถาท่องไว้อยู่ สี่ข้อ ถ้าใครจะจำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ ใช้ สี่ข้อนี้ให้เกิดประโยชน์หนึ่ง หนึ่ง อาหาร พวกเราโอ้ยเขาพูดเรื่องอาหารใครๆก็รู้ แต่ถือว่าทบทวนกันนะหนึ่งอาหาร สองออกกำลังกาย อาหารก็คือเรารับประทานใช่ไหมสองก็คือการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง นะครับหนึ่งอาหาร สองออกกำลังกายสามอารมณ์ สามอารมณ์ อารมณ์คืออย่าเครียด คำว่าเครียดคืออะไร เครียดคือความกังวลนะ เขาเรียกว่าเครียด เช่นโอ้ตายเลย งานนี้ก็ยังไม่เสร็จงานนั้นก็ยังไม่เสร็จวันเสาร์นี้ก็จะอย่างนั้นวันอาทิตย์ก็จะอย่างนี้วันตอนเย็นนี้ก็อย่างนั้นอย่างนี้คิด อารมณ์ มันเกิดความเครียด เพราะเขาบอกว่าบริหารอารมณ์ได้คือถึงจะมีอะไรกลั้นหน้าอยู่ก็ตาม ถ้าทำได้ก็ทำทำไม่ได้
บริหารได้ว่าอารมณ์
ปล่อยไปก่อน
อารมณ์อยู่โรงเรียนเลย
ปัญหาบางอย่างวันนี้แก้ไม่ได้เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งแก้เพราะถ้าคิดมากมันเครียด
อารมณ์หาย
แก้ไม่ได้วันนี้เอาไว้ก่อน อย่าลืมว่าปัญหาบางอย่างมันคลายตัวของมันเองนะ คำว่าคลายตัวของมันเองคืออะไร สามีภรรยาทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะกันถ้าจะให้ดีที่สุดอยู่เฉยๆไปก่อน ใครระงับอารมณ์ได้เร็วกว่าคืออยู่เฉยๆไปก่อน เพราะถ้าต้องการเคลียร์วันเนี้ยมันก็จะยิ่งทะเลาะกันหนักขึ้นไปกว่าเดิม เห็นไหมครับแต่ถ้าเออใจเย็นไปก่อน คือเงียบก่อน
เมีย
พอมันหายโกรธแล้วหาย
เมีย
เครียดให้กันแล้วนะ
สบายตอนแรง เมียไง
ใครอภัยให้ก่อน ถือว่าคนนั้นชนะ ใครเป็นผู้เอ่ยคำว่าขอโทษนะก่อนเนี่ยคนนั้นชนะ กับภรรยานะ กับคนอื่นก็เหมือนกันนั่นแหละถ้ารู้จักอภัยให้ก่อนก็ถือว่าชนะ และในที่สุดไอ้ที่ตั้งใจจะทะเลาะกันมันก็คืนดีกัน อันที่สามคืออารมณ์ใช่ไหม หนึ่งหนึ่งอาหารสองออกกำลังกายสามอารมณ์ แล้วก็สี่ก็คือการพักผ่อนนั่นแหละนะครับที่พวกเรารู้จักกัน พักผ่อนที่เพียงพอ เพราะนั้นวันนี้ผอ.เขตมาที่นี่ก็จะได้อยู่สักสองอย่างเนาะ คือหนึ่ง ได้ออกกำลังกาย อันหนึ่งนะได้ออกกำลังกาย ไม่เกี่ยวกับงานนะก็คือได้ออกกำลังกาย ได้เล่นกีฬานะครับ ส่วนอีกสามข้อถ้าได้ได้ก็ได้หนึ่งข้อส่วนอีกสามข้อไม่ว่าจะเป็นอาหารอารมณ์ พักผ่อนพักผ่อนก็คงไม่ได้พักผ่อนเพราะพักผ่อนตอนกลางคืนอยู่แล้ว ในเวลาพักผ่อนนะครับ ก็ อันนี้ก็ เชิญชวนพวกเรานะครับเชิญชวนพวกเรา อ้าวเดี๋ยว เรามีระเบียบวาระก่อนที่ผอ.เขตจะพูดระเบียบวาระของผอ.เขตที่เตรียมไว้เดี๋ยวดูก่อน เรามีระเบียบวาระ